ขณะเดียวกันในเรื่องของห้างสรรพสินค้าค่ะแน่นอนว่าวันอาทิตย์จะมีการเปิดการมีการเตรียมความพร้อมรองรับประชาชนที่จะไปใช้บริการนะคะมาดูความคืบหน้ากันค่ะอย่างทางด้านของเซ็นทรัลนะคะเขาบอกว่าตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมกันไว้แล้วค่ะทางด้านของเซ็นทรัลพัฒนานะคะจะใช้แผนแม่บท5แกนหลักใน75มาตรการค่ะในการดูแลประชาชนที่จะไปใช้บริการในการที่จะภาครัฐเนี่ยได้มีการผ่อนคลายการล็อกดาวน์กันแล้วด้วยนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าการดำเนินมาตรการตรงนี้ก็จะรองรับ
ค่ะ
New Normal Life ของประชาชนกันด้วยค่ะโดยทางด้านแพทย์หญิงพันพิมลวิปุลากรอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขและคณะได้ลงพื้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะเพื่อเตรียมพร้อมก่อนผ่อนคลายมาตรการให้ห้างสรรพสินค้ากลับมาเปิดได้อีกครั้งพร้อมแนะนำมาตรการสร้างความสะอาดและความปลอดภัยให้แก่บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนโดยมีดร.ณัฐกิจตั้งภูลสินธนาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนให้การต้อนรับค่ะ
เตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่าที่กรมอนามัยธรรมนั้นเป็นมาตรการทางด้านกระทรวงสาธารณสุข ท่านสามารถเข้ามาตรวจสอบมาตรการเหล่านี้เหมือนกับประเมินตัวเราเองนะคะ แล้วส่วนใหญ่ที่พบมาผู้ประกอบการก็หนึ่งดูจากมาตรการที่เรากำหนด แล้วก็มาออกแบบ แล้วก็บางส่วนก็อาจจะทำเสริมขึ้นมาให้เหมาะกับพื้นที่ของเขานะคะ สิ่งที่เราจะทำต่อก็จะเหมือนกับ6กิจการที่ผ่านมาก็คือว่าเมื่อรัฐบาลหรือทางสบคประกาศแล้ว เราก็มาติดตามดู ว่าเฝ้าระวังต่อค่ะว่าเมื่อได้รับการผ่อนปลนให้เปิดแล้วเนี่ยยังมีอะไรเป็นข้อจำกัด มีอะไรที่อาจจะเป็นปัญหาอะไรคือความสุ่มเสี่ยง โดยเฉพาะสำหรับผู้ใช้บริการ อันนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ต้องทำหน้าที่ในการที่จะต้องทำสิ่งนั้น ควบคู่กันไปนะคะ
เซ็นทรัลพัฒนาและห้างสรรพสินค้าของกลุ่มเซ็นทรัลทั้ง 33 สาขาทั่วประเทศซูเปอร์มาร์เก็ตและพันธมิตรผู้ประกอบการร้านค้านำร่องประกาศใช้แผนแม่บทเซ็นทรัลสะอาดมั่นใจผ่าน 5 แกนหลักใน 75 มาตรการค่ะซึ่งก็ประกอบไปด้วยการคัดกรองอย่างเข้มงวดเช่นวัดอุณหภูมิทุกคนก่อนเข้าศูนย์และทุกร้านค้าต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาค่ะมาตรการ Social Distancing ทุกจุดได้แก่จำกัดจำนวนคนเข้าศูนย์การค้าไม่เกิน 1 คนต่อ 5 ตารางเมตรสำหรับร้านค้าและพื้นที่ส่วนกลางลิฟต์บันไดเลื่อนห้องน้ำรักษาระยะห่าง 1.5 ถึง 2 เมตรการติดตามเพื่อความปลอดภัยโดยมี tracking ข้อมูลสุขภาพการเดินทางของพนักงานในศูนย์และร้านค้าย้อนหลัง 14 วันการใส่ใจในความสะอาดทุกจุดสัมผัสอาหารสั่งกลับบ้านทุกกล่องต้องระบุข้อมูลชื่อร้านค้าสาขาเวลาชื่อและอุณหภูมิของผู้ประกอบการร้านอาหารแล้วก็ยังต้องมีชื่อผู้ประกอบการร้านอาหารติดบนกล่องอาหารด้วยค่ะรวมไปถึงแนวทางลดการสัมผัสสามารถสแกนจ่ายเงินได้ทันทีโดยไม่ต้องจับเงินสดนะคะผ่านวันคลิกด้วยแอปพลิเคชัน Dolphin จากเซ็นทรัล JD FinTech ค่ะ
เราเตรียมความพร้อมมานานแล้วครับอย่างที่ท่านอธิบดีบอกนะครับเรามีเตรียมความพร้อมมาตลอดนะครับแล้วมาตรการที่เราทำไว้5มาตรการหลัก75มาตรการย่อยนี่เราก็ทำขึ้นมาเกือบเดือนแล้วนะครับแล้วเตรียมพร้อมทั้งหมดเราคิดว่ามาตรการในการเข้าห้างนี่นะฮะ คนจะมาเข้ามาเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะฮะเป็นเฟสๆไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่ได้เข้ามาหนาแน่นแล้วก็เราไม่ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการขายไม่จัดอีเวนต์ใหญ่ๆนะครับนั้นโอกาสที่คนจะเข้ามาในห้างหนาแน่นเนี่ยก็จะมีน้อยแต่ว่าเราก็จะมีหน่วยเฉพาะกิจนะที่คอยดูแลอยู่ว่าถ้ามีคนหนาแน่นอยู่เราจะหน่วยเฉพาะกิจที่เข้าไปเตือนให้คน รักษาระยะห่างตรงนั้นไว้แล้วก็มาตรการเรามีตัวเลขในการที่จะนับจำนวน คนเข้าห้างทุกๆชั่วโมงอยู่แล้วนะครับในการที่จะ control ความหนาแน่นตรงนี้นะฮะ
โดยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนเดินหน้าสู่ Central of New Normal Life ส่งมอบคู่มือแผนแม่บทมาตรการเซ็นทรัลสะอาดมั่นใจให้แก่กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเพื่อสาธารณประโยชน์ปรับใช้ในชีวิตยุค New Normal และสร้างความมั่นใจต่อผู้มาใช้บริการถึงเรื่องความสะอาดและความปลอดภัยอย่างสูงสุดค่ะ